เผยค่าตัวลิซ่า BLACKPINK โพสต์ลง ไอ จี มูลค่าเท่าไหร่ หลังผู้ติดตามเฉียดร้อยล้าน มีประเด็นร้อนๆปังๆให้สาวกชาวบลิงนั้นครับได้เกาะติดติดตามทุกความเคลื่อนไหว เรียกว่าลิซ่านั้นทำอะไรก็มักจะเป็นที่ฮือฮาสนั่นโลก โดยเฉพาะในแวดวงการตลาดเธอคนนี้นะครับไม่ธรรมดาจริงๆสำหรับนักร้องสาวชื่อดังระดับโลกลิซ่า BLACKPINK หรือลิซ่าลลิษามโนบาลครับหนึ่งในสมาชิกวง BLACKPINK เกิร์ลกรุ๊ปชื่อดังเกาหลีใต้และเธอนั้นเป็นสาวไทยเพียงหนึ่งเดียวในวง ลิซ่าถือว่าเป็นอีกหนึ่งในผู้ทรงอิทธิพลในวงการต่างๆมากมายหลายๆด้าน สร้างความภาคภูมิใจให้กับสาวกและแฟนคลับชาวบิงอย่างมากมาย ซึ่งความปังของลิซ่านะครับที่มียอดผู้ติดตามบน ไอ จี ของเธอนั้น ตอนนี้ทะลุ เก้าสิบเก้า ล้านคนไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว จากการติดตามไม่ว่าสาวคนนี้ครับลิซ่าเธอโพสต์สินค้าอะไรก็ตาม ก็จะกลายเป็นกระแสปังๆทำให้ยอดการจำหน่ายสินค้านั้นพุ่งปรี๊ดแทบจะทันที หากมาดูโปรไฟล์ของลิซ่า BLACKPINK ครับเธอคนนี้มีแบรนด์ดังระดับโลกคว้าตัวมาเป็นพรีเซนเตอร์ จนหลายๆคนนะครับยกตำแหน่ง Global Brand Ambassador โดยลิซ่านั้นมีแบรนด์สุดหรูถือครองอย่างมากมาย ไม่ว่าจะเป็นแบรนด์สุดหรูอย่าง celine และ Bvlgari ค่ายมือถือดังๆ เครื่องดื่มต่างๆอีกเพียบ ซึ่งเธอนั้นก็เหมาะสมกับตำแหน่ง Global Brand Ambassador นี้มากๆ ด้วยความทรงอิทธิพลต่อทุกวงการขนาดนี้ครับ เชื่อว่าหลายๆคนนั้นก็คงอยากจะรู้ถึงการจ้างคนดังอย่างเธอนั้นครับมาลงโปรโมทสินค้า branding ต่างๆ ต้องใช้งบประมาณเท่าไหร่ มาครับวันนี้เรามาไขข้อสงสัยหาคำตอบกันตรงนี้เลยดีกว่า โดยล่าสุดนั้นอ้างอิงจากข้อมูลจากเว็บไซต์ Hopper เอช คิว แพลตฟอร์มด้านการตลาดโซเชียลมีเดียที่ได้จัดอันดับคนดังระดับผู้ทรงอิทธิพล และก็มีรายได้ต่อโพสต์มากที่สุดของโลกประจำปี สองพันยี่สิบสาม โดยได้ระบุเรทสนนราคาค่าโฆษณาบน Instagram ของลิซ่าเอาไว้ครับว่าการโพสต์โฆษณาของเธอต่อหนึ่งโพสต์นั้นครับจะมีราคาอยู่ที่ ห้าแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน เหรียญสหรัฐ หรือคิดเป็นเงินไทยครับก็ประมาณ ยี่สิบจุดสี่ห้า ล้านบาทหากส่องราคาณปัจจุบันนี้ครับก็จะเห็นได้ว่าสนนราคาของการโพสต์ของลิซ่านั้นสูงกว่าบรรดาคนดังหลายๆคน อาทิดูอาลิปา ปรียันกาโชปา เดวิดเบคแฮม และเอมมาวัตสัน ชุดข้อมูลนี้ครับราคาดังกล่าวนี้เป็นข้อมูลณวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก หรือตรงกับปีคศ สองพันยี่สิบสาม ก่อนที่ยอดผู้ติดตามใน Instagram ของลิซ่านั้นครับในขณะนี้จะพุ่งทะยานสูงถึง เก้าสิบเก้า ล้านคนในปัจจุบัน ลิซ่านั้นถือเป็นไอดอลศิลปินคนดังที่มีคนติดตาม Instagram สูงที่สุดในประเทศเกาหลีและประเทศไทย นอกจากนี้นะครับในวงการตลาดก็ยังมีการคาดเดาว่ายอดผู้ติดตามของเธอนั้นจะแตะถึง หนึ่งร้อย ล้านคนในไม่ช้านี้อย่างแน่นอนซึ่งก็หมายความว่าถ้ายอดผู้ติดตาม follow ของลิซ่านั้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ มูลค่าทางการตลาดโฆษณาต่างๆของเธอนั้นครับก็จะเพิ่มตามขึ้นมาด้วย เรียกว่าเธอคนนี้ครับลิซ่า BLACKPINK ทั้งสวยทั้งเก่งทั้งน่ารัก ต้องบอกว่าครบองค์ประกอบจริงๆจ้า
Then got one life, I won't regret it. I will fight until I get it. I'll look back one day from heaven and say, damn, I learned some lessons. And say, damn, I have no questions. I had fun in every second, and the journey was a blessing, yeah. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that can make sense. They